มูลนิธิพรรัตนสุวรรณ ขอเสนอรายการธรรมสาระ จากหนังสือเรื่องโลกทิพย์ ซึ่งอาจารย์ศิริ พุทธศุกร์ได้แปลจากหนังสือฉบับภาษาอังกฤษชื่อ Life in the World Unseen ซึ่งเรียบเรียงโดยมิสเตอร์แอนโทนี บอร์เจีย ต่อจากตอนที่แล้ว ตอนที่ 6 การดนตรี การดนตรีเป็นองค์ประกอบที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งในโลกทิพย์ ดังนั้นเพื่อเป็นการเปลี่ยนอารมณ์และขัดจังหวะไว้ ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมเยียนภูมิที่ต่ำกว่าโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เอ็ดวินจึงตกลงใจที่จะพาเราไปชมกิจการดนตรีของโลกทิพย์เสียก่อน ตึกที่จัดไว้โดยเฉพาะสำหรับเรื่องการดนตรีนี้ เป็นตึกที่กว้างขวางใหญ่โตมาก สำหรับข้าพเจ้านั้น เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ก็รู้สึกว่าไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับเรื่องดนตรีเท่าใดนัก จึงมีความรอบรู้ในเรื่องนี้ค่อนข้างจะน้อยอยู่สักหน่อย แต่เมื่อว่าโดยจิตใจแล้วข้าพเจ้าก็มีนิสัยชอบในทางนี้อยู่เหมือนกัน ส่วนมากที่ข้าพเจ้าเห็นภายในตึกนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักวิชาทั้งสิ้น ซึ่งแสดงว่าชาวโลกทิพย์มีรสนิยมในทางดนตรีกันเป็นส่วนมากเพียงใด แต่ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่า ทุกคนในที่นี้จะสารวนเล่นดนตรีกันอย่างหามรุ่มหามค่ำเช่นนั้นไม่ ทั้งนี้เป็นไปตามหลักที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้ว คือณที่นี้ทุกคนมีอิสระและเสรีที่จะทำงานที่ตนชอบได้อย่างเต็มที่ และเมื่อทำแล้วจะพักผ่อนหรือเลิกทำเมื่อใดก็ได้ แต่เป็นความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า บุคคลส่วนมากแม้จะไม่ใช่นักดนตรีโดยตรง ก็มีนิสัยชอบในทางนี้แฝงอยู่ในส่วนลึกของหัวใจไม่มากก็น้อย ข้าพเจ้าเองก็เป็นบุคคลในจำพวกที่กล่าวมาแล้วนี้ ส่วนรูธนั้นมีความสนใจในเรื่องนี้มากกว่าข้าพเจ้ามาแต่เดิม เธอจึงรู้สึกว่ามีความสนใจและเข้าถึงหนังสือตำราต่างๆได้ดีกว่าข้าพเจ้าเป็นอันมาก ในห้องดังกล่าวเป็นห้องสมุดบรรจุหนังสือวิทยาการที่เกี่ยวกับการดนตรีไว้มากมาย ตลอดจนถึงบทดนตรีที่เขียนไว้ในโลกมนุษย์ และผู้เขียนได้ผ่านเข้ามาสู่โลกนี้แล้ว ส่วนที่เป็นของท่านผู้ประพันธ์ซึ่งยังไม่ได้ผ่านเข้ามาสู่โลกนี้ก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน กล่าวได้ว่า งานชิ้นเอกของนักดนตรีทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกมนุษย์นั้นก็ปรากฏอยู่ในโลกนี้ด้วยเหมือนกัน มีความจริงที่น่าสนใจในเรื่องนี้อีกประการหนึ่ง คือเมื่อท่านผู้ประพันธ์งานดนตรีเหล่านั้นได้มาสู่โลกนี้แล้ว ทุกท่านก็อดไม่ได้ที่จะต้องแก้ไขและเปลี่ยนแปลงบทประพันธ์ของตนให้ดียิ่งขึ้นเสมอ อันหนึ่ง ยังมีหนังสือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการดนตรีตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ลงมาอีกด้วย ซึ่งเราจะได้ทราบถึงความเจริญก้าวหน้าของดนตรีลงมาเป็นลำดับ ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วว่า ณที่นี้เป็นที่รวมของหนังสือวิทยาการประวัติศาสตร์และงานประพันธ์ดนตรีทั้งหลายนั้น ใคร่ขอกล่าวเพิ่มเติมไว้ด้วยว่าเป็นการรวบรวมไว้อย่างสมบูรณ์จริงๆ ทั้งนี้เพราะหนังสือก็ดีหรืองานประพันธ์ก็ดีที่หาได้แสนยากในโลกมนุษย์ โดยจะเป็นเพราะความเก่าแก่หรือมีอยู่น้อยชิ้นอย่างไรก็ตาม หนังสือและงานเหล่านั้นจะมีอยู่ณที่นี้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนั้น หนังสือและงานประพันธ์ที่มีค่าสูงและเป็นที่หวงแหน ยากที่คนสามัญจะจับต้องได้ในโลกมนุษย์นั้น ณที่นี้ทุกคนมีสิทธิ์เสมอกันที่จะค้นคว้ามาศึกษาได้โดยเสรี การศึกษาก็จะกระทำได้ โดยมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำให้ความสว่างอยู่ตลอดเวลา ทั้งในด้านทฤษฎีและปฏิบัติ โดยไม่ต้องเกรงว่า ท่านผู้มีชื่อเสียงและความชำนาญเป็นยอดเยี่ยมเมื่อครั้งอยู่ในโลกมนุษย์เหล่านั้น จะรู้สึกรังเกียจหรือเห็นเป็นการต่ำต้อยแต่ประการใด ที่จะต้องมาสอนเรื่องต่ำๆแก่ทุกท่านที่สนใจในที่นี้ ทั้งนี้เป็นไปตามกฎธรรมชาติ อีกประการหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วในเรื่องศิลปกรรม คือทุกท่านจะตัดสินผลงานของตนโดยเที่ยงธรรมจริงๆ ไม่ได้มีการเข้ากับตนเอง หรือนึกว่าตนเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่วิเศษกว่าผู้อื่นแต่ประการใดเลย ดังนั้น เมื่อท่านผู้ที่ชาวมนุษย์ยกย่องว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในวิชาการดนตรี ได้ผ่านเข้ามาสู่โลกนี้แล้ว ก็มักจะได้ความคิดใหม่ว่า ตนเองยังหามีความรู้เพียงพอไม่ และมักจะแก้ไขปรับปรุงงานดนตรีของตนในโลกมนุษย์ให้ดียิ่งขึ้นเสมอ โดยในนี้อาจกล่าวได้ว่า ในเรื่องการดนตรีนี้ พวกเราชาวโลกทิพย์ได้ศึกษาค้นคว้าและประพันธ์ต่อจากโลกมนุษย์โดยแท้ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ จุดสูงสุดแห่งความเจริญก้าวหน้าหรือความไพเราะละเมียดละไมของดนตรีในโลกมนุษย์นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของวิชาการดนตรีในโลกทิพย์นี้ เครื่องดนตรีทุกอย่างของโลกมนุษย์นั้นล้วนมีปรากฏอยู่ในห้องฝึกหัดณที่นี้เหมือนกัน ซึ่งผู้สนใจจะเลือกเรียนได้ตามชนิดที่ตนชอบ และเนื่องจากอาการกิริยาของร่างกายทุกประการอยู่ในบังคับของจิตใจอย่างสมบูรณ์ ดังที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วในเรื่องการอาบน้ำ ดังนั้น การฝึกหัดเรียนเครื่องมือการดนตรีไม่ว่าอย่างใดในโลกนี้ จึงไม่ต้องกินเวลามากมายอย่างน่าเบื่อเช่นในโลกมนุษย์เลย ผู้ศึกษาจะรู้สึกด้วยความอัศจรรย์ใจว่า ได้รับความคล่องแคล่วและชำนาญในเครื่องมือนั้นๆด้วยความรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากนั้น ยังมีเครื่องดนตรีอีกหลายประการซึ่งหาไม่ได้ในโลกมนุษย์ เพราะเป็นเครื่องดนตรีที่คิดทำขึ้นโดยเฉพาะสำหรับในโลกนี้เท่านั้น ซึ่งเป็นของที่ละเอียดซับซ้อนกว่าเครื่องดนตรีในโลกมนุษย์มาก โดยปกติเครื่องดนตรีประเภทนี้มักจะเล่นเข้ากับพวกเดียวกัน เพราะถ้านำไปเล่นกับเครื่องดนตรีของโลกมนุษย์ ก็จะได้ระดับเสียงไม่เท่ากันทำให้เกิดเสียงพร่าไม่น่าฟัง การบรรเลงคอนเสิร์ต ห้องคอนเสิร์ตในที่นี้มีอาณาเขตเป็นรูปวงกลมกว้างขวางมาก มีที่นั่งสำหรับผู้ฟังลดหลั่นกันลงไปจนถึงพื้นข้างล่างซึ่งเป็นที่ของนักดนตรี ณที่นี้ขอให้ท่านทราบไว้ก่อนว่า ห้องคอนเสิร์ตดังกล่าวมานี้หาใช่อยู่บนพื้นดินไม่ แต่ความจริงเป็นรูปเหมือนชามอ่างใบใหญ่มหึมาฝังลงไปในดินลึกมาก ดังนั้น ที่นั่งส่วนที่อยู่ไกลจากผู้บรรเลงดนตรีที่สุด ก็คือที่นั่งบนระดับพื้นดินนั่นเอง โดยรอบ มีไม้ดอกนานาชนิดและหลากสีขึ้นอยู่เรียงรายภายใต้ไม้ยืนต้นสูงใหญ่ ขึ้นตระหง่านอยู่เป็นแนวได้ระดับเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าที่นั่งของผู้ฟังที่อยู่บนระดับดินจะอยู่ไกลจากผู้บรรเลงดนตรีมาก เมื่อคิดเทียบระยะทางบนโลกมนุษย์ก็ตาม แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าไกลเกินไปแต่อย่างใด ข้าพเจ้าเคยกล่าวไว้แล้วว่า ในโลกนี้เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเป็นระยะทางไกลกว่าในโลกมนุษย์มากนัก เอ็ดวินจึงเสนอแนะว่า หากเราต้องการจะฟังคอนเสิร์ตบ้างก็ได้ แต่เขาให้ความเห็นว่า ควรจะเลือกนั่งฟังในระยะห่างกันสักหน่อย ซึ่งจะดีกว่านั่งฟังในระยะใกล้ดังเช่นในโลกมนุษย์ ทั้งนี้มีเหตุผลบางประการซึ่งเราจะได้ทราบเองในภายหลัง ขณะนี้ จนจะถึงเวลาบรรเลงดนตรีอยู่แล้ว เราจึงลองทำตามคำเสนอของเอ็ดวินด้วยความประหลาดใจ คือเลือกที่นั่งด้านบนพื้นหญ้าซึ่งห่างจากผู้บรรเลงดนตรีมาก ทำให้ข้าพเจ้าอดสงสัยไม่ได้ เพราะเกรงว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงถนัดในระยะค่อนข้างไกลเช่นนี้ แต่เอ็ดวินก็ให้คำรับรองว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นเป็นอันขาด ต่อมาอีกสักครู่หนึ่งก็ปรากฏว่ามีผู้คนทยอยเข้ามานั่งอยู่ใกล้ๆกับเรามากขึ้นเป็นลำดับ บริเวณสถานที่ซึ่งเมื่อครู่นี้เองยังว่างเปล่าอยู่นั้น บัดนี้กลับมีผู้คนทยอยมาทยอยมาอย่างมากมาย บ้างก็เดินเอื่อยๆไปมาและบ้างก็นั่งลงบนพื้นหญ้าอย่างสบายอารมณ์ สภาวะของสิ่งแวดล้อมในขณะนี้ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกมีความสุขอย่างยิ่ง เป็นความสุขที่รู้สึกว่าสมบูรณ์กว่าสุขใดๆในโลกมนุษย์อย่างมากมายยิ่งนัก เรากำลังนั่งอยู่บนพื้นหญ้าอันอ่อนนุ่มและเขียวสด ความเพลิดเพลินเจริญตาและเจริญใจมีอยู่โดยรอบ ทั้งในส่วนธรรมชาติคือไม้ดอกและไม้ยืนต้นนานาพันธุ์ และในส่วนมิตรสหายผู้หวังดีคือเอ็ดวินและรูธ ตลอดจนถึงผู้คนแวดล้อมเราอยู่โดยรอบ ซึ่งข้าพเจ้ารู้ดีว่าเป็นผู้ที่มีน้ำใจดีและเอื้อเฟื้อต่อกันอย่างจริงใจ ไม่มีปากอย่างใจอย่างเหมือนดังเช่นในโลกมนุษย์เลย ความสุขดังกล่าวนี้ยิ่งมีมากขึ้น เมื่อเราคิดถึงว่ามันสามารถจะดำรงอยู่ตลอดไป ไม่มีการติดขัดด้วยกาลเวลาหรือธรรมชาติอันวิปริตเช่นฝนตกฟ้าร้องอย่างใดเลย แน่นอน ความสุขเช่นนี้เราจะหาไม่ได้เลยในโลกมนุษย์ ไม่ว่าท่านจะมีเงินทองมั่งคั่งเพียงใดก็ตาม ท่านทั้งหลาย ความสุขของชาวโลกมนุษย์นั้นหาที่เปรียบกับที่นี้ไม่ได้เลย เอ็ดวินได้บอกให้เราลองเดินไปชะโงกดูลงไปข้างล่าง ซึ่งเป็นที่นั่งของผู้ฟังทั้งหลายอันลดหลั่นกันลงไปนั้นอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้ข้าพเจ้าต้องได้รับความประหลาดใจเป็นอันมาก ที่บรรดาที่นั่งเหล่านั้นมีผู้คนนั่งเต็มไปหมด ทั้งที่เมื่อสักครู่นี้เองไม่ปรากฏว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดอยู่เลย นอกจากนั้น นักดนตรีทั้งหลายก็พากันมาครบบริบูรณ์แล้วเช่นเดียวกัน เมื่อข้าพเจ้ากลับมาถามเอ็ดวินถึงการมาดุจปาฏิหาริย์ของบุคคลเหล่านี้ ก็ได้รับคำตอบว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเช่นเดียวกับการเรียกคนมาฟังเทศน์นั่นเอง ในการเรียกคนมาฟังเทศน์ พระสามารถเรียกคนมาฟังได้โดยส่งกระแสจิตออกไปเรียกได้ฉันใด ในเรื่องดนตรีก็คงเป็นเช่นเดียวกัน ผู้กำกับวงดนตรีเมื่อเห็นว่าคณะของตนพร้อมแล้วก็ส่งกระแสจิตออกไปเรียกคนฟัง และผู้ฟังต่างๆก็มาถึงที่นั้นได้ในทันทีชั่วพริบตา ทั้งๆที่เรานั่งอยู่ห่างจากบริเวณ พอจะมองเห็นผู้ที่มาฟังได้ก็ยังหามองเห็นไม่ สำหรับรูธกับข้าพเจ้านั้น ในเมื่อเราได้แสดงตนว่าเป็นผู้สนใจในทางดนตรีอยู่แล้วก็ควรติดต่อกันไว้กับหัวหน้าวง ต่อไปเมื่อมีการบรรเลงอีกเขาจะได้ส่งกระแสจิตไปเรียกได้โดยสะดวก วงดนตรีหรือออเคสตราวงนี้มีนักดนตรีประมาณ200คน เครื่องดนตรีที่บรรเลงก็คงใช้เครื่องชนิดที่บรรเลงอยู่ในโลกมนุษย์นั่นเอง ซึ่งเมื่อเริ่มบรรเลงข้าพเจ้าก็พอจะจำเสียงได้บ้าง แต่ที่พิสดารออกไปก็คือความกลมกลืนกันของเสียงต่างๆนั้น รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าผิดกับในโลกมนุษย์ ซึ่งข้าพเจ้าได้เคยฟังมาแล้วเป็นอันมาก เพราะไม่ปรากฏว่ามีเสียงพล่าหรือผิดจังหวะกันให้ได้ยินเลยแม้แต่น้อย นอกจากนั้น ความแจ่มใสของเสียงที่บรรเลงออกมานั้น ก็ไพเราะเยือกเย็นกว่าในโลกมนุษย์มากอย่างเปรียบกันไม่ได้เลยทีเดียว ท่อนแรกของเพลงนี้เป็นจังหวะช้าจึงมีเสียงแผ่วเบาและค่อยๆดังขึ้นทีละน้อย ในขณะที่ดนตรีเริ่มบรรเลงนั่นเอง ข้าพเจ้าก็สังเกตเห็นลำแสงอันแจ่มใสชนิดหนึ่ง พุ่งขึ้นมาจากส่วนล่างของเวทีรูปอ่างชามใหญ่นี้ แล้วแลดูเสมือนจะค่อยๆแผ่กระจายกลายเป็นวงกว้างออก เป็นสีสุกสกาวอยู่โดยรอบที่นั่งชั้นบนสุด คือที่อยู่เสมอระดับพื้นดิน